สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ oppo Reno5 4G นะคะ อันนี้เป็นจอเก่าของลูกค้านะคะ นี่นะคะ
เอา F5S มาด้วย
นี่เช็คทัชสกรีนนะคะ นี่นะคะวาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ
F5S กับ F5 S
นี่นะคะทัชสกรีนได้นะคะ
ไม่ใช่
ได้ทุกมุมเลยนะคะ ต่อไปสีจอนะคะ นี่นะคะ สีจอสีดำนะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ oppo Reno 4 5
Oppo Reno 5 5G ไม่ใช่ Reno 4 มันเป็น
โอ๊ย
Reno 5
สลับกัน มา สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอของ oppo Reno5 4G นะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ นี่นะคะ เรามาเริ่มเช็คทัชสกรีนกันเลยนะคะ นี่นะคะทัชสกรีน ทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะ ต่อไปสีจอนะคะ สีดำนะคะ ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้านะคะ สีเขียว ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้านะคะ สีเขียว ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านหน้านะคะ สีจอไม่เพี้ยน ไม่ขึ้นเส้นนะคะ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณค่ะ